พรุ่งนี้มันออกวันจันทร์ผมจะบอกนะมันจันทร์ซ้อนจันทร์เลยจันทร์ที่มัน ก่อนหน้าที่มันออกนะมันก็ออกสัญจรจังหวัดตราด เออ รอบนั้นนะสัญจรจังหวัดตราดนะผมให้ม้ามืดเลขสามแต่ผมเจาะให้สามหกไอ้ซับผมให้เจาะให้สามสองมันออกสามหนึ่ง แล้วก็บนมันออกตัวเดิมครับ มันออกสามห้าหก ก่อนหน้านั้นนะมันออกแปดหกห้ามันออกแปดหกห้าบน แล้วก็มันออก สามห้าหกมันสลับตำแหน่งกันจากหกห้าแล้วก็เป็นห้าหกนี่แหละหวยสัญจรพี่พรุ่งนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะไอ้เลขห้าสี่เนี่ยผมบอกพี่เลย แต่พรุ่งนี้นะ มันจะเบิ้ลหรือเปล่าพี่ว่าผมว่ามันไม่น่าเบิ้ลหรอกมันออกวันจันทร์ แต่เลขน่ากลัวเนี่ยคือเลขสี่ห้าแล้วก็เลขห้าสี่เพราะว่ามันมีสถิติมาให้พี่เห็นแล้ว เห็นไหมมันมีสถิติมาให้พี่เห็นแล้วเลขสี่ห้าห้าสี่เห็นไหมสี่ห้าห้าสี่อ่ะ ไปไม่ใช่เลขห้าหกหกห้ามันออกติดกันสองรอบครับนี่แหละหวยสัญจร มันจะออกติดกันสองมันมันจะออกซ้ำตัวซ้ำได้แล้วพรุ่งนี้นะถามว่าระหว่างสามเจ็ดกับสี่ห้านะ ถ้ามันมาซ้ำนะ คิดว่าน่าจะเป็นสี่ห้า เออ พี่ซื้อดักๆพี่ซื้อกันกันไว้เลยเลขสามเจ็ดสี่ห้าเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมใจพี่ดูตรงนี้ ขอ เอาข้อมูลแป๊บหนึ่ง อย่าลืมเพิ่มเพื่อนด้วยนะ นั่นแหละอยากเข้ากลุ่มก็เข้าไปเลย ได้คุ้มเกินค่าห้องแน่นอนพี่ มีโอกาสมานั่งไลฟ์แล้วเนี่ยเออ มานั่งปักลิงก์เจ้าของเลย <laughs> อ่ะนี่ จันทร์ซ้อนจันทร์น่ะพรุ่งนี้จันทร์เลขก็ออกวันจันทร์ครับ เออแล้วจันทร์ที่จันทร์ที่มันออกผ่านมามันก็ออกสัญจรตราดนี่คือกำลังวันนะครับมีเก้ามีสามมีเจ็ดสวัสดีหนึ่งพันสองร้อยคนดูพี่กินข้าวกินน้ำนะบอกหนาวว่าอาจจะอากาศ จากองศาแล้ว เลขประจำวันจันทร์นะครับจะมีเก้ามีหกมีสองมีสามพี่จะเห็นเลยมันจะชนที่เก้าแล้วก็สาม มันจะชนกันที่เก้าแล้วก็สามครับพี่ มันจะชนกันที่เก้าแล้วก็สาม แล้วก็อันนี้จะเป็นสถิตินะผมทำไม่เหมือนชาวบ้านเราพี่ข้อมูลค่ะผมไม่หาเพราะว่าพี่ต้องเจอตามใน Facebook ตามเพจอยู่แล้วครับผมจะหาอันที่เขาไม่หาให้พี่อะมาให้พี่ดู นี่คือหวยสัญจรนะครับพี่นี่พี่จะเห็นไหมเลขสัญจรตราดนะครับเลขมันจะออกสามห้าหกสามหนึ่ง พี่แคปไว้ดูได้ครับ พรุ่งนี้ผมว่าเลขน่าจะออกในนี้แต่ว่ามันจะมาเด่นตัวไหนมันจะมาตัวไหนมันจะมาหลักไหนอ่ะ เออพี่แคปไว้ดูได้ เพราะว่าเนี่ยพี่สังเกตดูเลขสัญจรอ่ะอย่างที่ผมบอกพี่คำว่าสัญจรอ่ะมันก็จรไปเรื่อยแป๊บหนึ่งนะครับมันจรไปเรื่อยมันก็จะออกผมจะบอกเลยเลขตัวไหนที่มันไม่เคยออก ในสัญจรมันก็จะไม่ออกให้พี่ เลขสัญจรมันจะออกเลขสัญจรก็คือมันจะออก ในเลขสัญจรที่มันผ่านๆมามันจะเอาเลขตัวเก่ากลับมาเลขตัวไหนที่มันไม่เคยออกมันก็ไม่ออกให้เรา อย่างรอบที่สัญจรตราดเนี่ยพี่สามหนึ่งเนี่ยมันมีสถิตินะผมจะบอกพี่มันมีสถิติมันมีสถิติออกอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ผมนะไม่ได้หาข้อมูลลึกถึงขนาดนั้น ผมไปดูสถิติมาบอกแล้วผมทำไม่ไม่หาไม่เหมือนใครไม่พี่ดูอันไหนที่เหมือนกันผมก็ไม่หา นี่พี่จะเห็นเลยสัญจรตราดมันออกเลขสามห้าหกดีเห็นไหมพัทลุงมันออกหกห้า แล้วพี่ดูบางรอบอย่างที่ผมบอกเห็นไหม มันเป็นไปแล้วครับเห็นไหม รอบสัญจรลพบุรีมันออกเก้าสามแปดแล้วก็เก้าแปดเออ แล้วพอมารอบนครนายกมันออกตัวเดิมเห็นไหมครับจากสามแปดแล้วก็เป็นแปดสามแล้วมันออกไหมพี่เห็นแล้วเห็นบางรอบออกตัวเดิมเห็นไหมเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเห็นไหมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่คือหวยสัญจร มันจะออกแบบนี้เห็นไหมตัวไหนที่มันมันจะออกเลขวนไปวนมาครับมันจะออกมันจะ มันจะออกในเฉพาะเลขที่มันไปสัญจรก่อนหน้า น้อยมากที่มันจะมันจะไม่ออกตัวใหม่พี่ดูได้เลยนี่เห็นไหมศูนย์เก้านี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเห็นไหมเก้าสี่แล้วก็มาเก้าสี่เห็นไหมจากเก้าสี่ล่างขึ้นมาเว้นไปหนึ่งงวดเนาะแล้วก็มาเก้าสี่บน นี่แล้วก็มีห้าสองนี่เห็นไหมห้าสองนี่สามห้าสองหกห้าสองแล้วก็เจ็ดสองแต่อยู่ที่ว่ามันจะเด่นเขาจะให้เด่นออกตัวไหน เก็บไว้ดูได้เลยครับ แล้วเลขสัญจรเขาจะทิ้งเลขไว้ที่สามห้าหกสามหนึ่ง เนี่ยสามห้าหกสามหนึ่งเก็บไว้ดูได้ ต่อมาครับ ภาพปกสลากนะผมผ่านแล้วนะผม เนี่ย มันเป็นน้ำตกครับง่ายๆเลยผมตีเป็นหนึ่งกับห้าอันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ผ่านแล้วกัน แล้วก็ นี่ที่ผมอยากให้พี่สนใจผมไปหามาให้พี่ครับนี่คือข้อมูลตรงนี้ออกขออภัยอยุธยานะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่สัญจรที่เนี่ยเมื่อกี้ผมจะให้พี่ดูอีกรอบนึงนะ นี่ สัญจรจังหวัดตราดครับเลขออกสามหนึ่งเห็นไหมสามหนึ่งเป็นเลขที่คนไม่ค่อยจะซื้อเป็นคนที่เป็นเลขที่มันออกยากๆพวกนี้จับตาได้เลขสัญจรเนี่ยคำว่าสัญจรนะมัน มันจะออกอะไรก็ได้ครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะวนอยู่ในนี้ น่าจะวนในนี้เนี่ยเห็นไหมออกสามตราด ออกสามห้าหกสามหนึ่งแล้วถ้าพี่จำได้นะ รอบนั้นที่แปดห้าดังมากดังจากใครผมก็จำไม่ได้ วัดป่าปะเออ แล้วผมบอกว่าถ้ามันมาได้มันจะมาทางนะมันจะไม่มาแปดห้าคนด่าพวกติ่งทั้งหลาย แปดห้าเข้ามาด่าผมเพียบเลยเออแล้วมันไม่ออกจริงๆแล้วผมบอกแล้วถ้ามันมามันจะทาง มันก็มาทางจริงครับมันออกแปดแปดอยู่ข้างมันเอาแปดไปอยู่หลักร้อยเนาะแล้วเอาเอาหก เอาหกมากั้นกลางแล้วก็เอาห้าอยู่ข้างหลัง นี่ ถ้าพี่จำได้นะ นี่แล้ว พอสัญจรนะมันออกตัวเดิมพี่แต่แค่สลับตำแหน่งกันเห็นไหมนี่ นี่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 แปดหกห้านี่หกสามนี่ครับนี่นี่คือสัญจรตราดนะมันออกสามหกห้าเห็นไหมเลขออกตัวเดิมแต่แค่สลับตำแหน่งกันนี่แหละครับคำว่าเลขสัญจร แล้วมันมีสถิติมาให้พี่เห็นเห็นไหม เนี่ยเก้าสามแปดแปดสาม เห็นไหมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเห็นไหมครับเห็นไหม มันจะออกนะครับแต่มันจะไม่ออกตัวตัวเดิมแต่มันจะสลับตำแหน่งกันก็เหมือนห้าหกหกห้าเห็นไหม เนี่ยบางรอบถ้ามันไม่ออกสลับตำแหน่งมันก็จะมันก็จะกลับมาวนออกอีกเห็นไหมเก้าสี่เก้าสี่นี่ห้าสองแล้วก็ห้าสองครับแล้วก็ ห้าหกแล้วก็หกห้านี่แหละคำว่าหวยสัญจร แล้วอันนี้ผมไม่มีใครหามาแบบผมผมกล้าพูดเลย นี่คือสถิติสัญจรทางภาคกลางนะครับ เพราะว่ากำแพงเพชรนะครับ ผมว่ามันเป็นคือมันก้ำกึ่งอ่ะมันอยู่ภาคกลางกับภาคเหนือตอนล่าง ผมแต่ผมเข้าไปดูข้อมูลอ่ะ กำแพงเพชรน่ะมันอยู่ภาคกลางนี่คือสถิติทางภาคกลางพี่จะเห็นเลยเลขสัญจรทางภาคกลางน่ะนี่คือพิษณุโลกเห็นไหม พิจิตรพี่จะเห็นเลยนี่เห็นไหมนี่ สุพรรณบุรีกับพิจิตรนี่เลขมันออกตัวเดียวกันพรุ่งนี้ มันเป็นไปได้หมดที่มันจะออกหนึ่งสี่ห้าตัวเดิมก็ได้หรือจะออกสี่ห้าหรือจะออกสามเจ็ดเพราะพี่ดูเห็นไหมครับมันออกติดกันเห็นไหมมันออกตัวเดิมเลย นี่สามหนึ่งที่ผมบอกพี่เห็นไหมครับอยุธยาออกสามหนึ่งนี่คือลพบุรีไหนมีใครอยู่กำแพงเพชรบ้างพี่บอกหน่อยอยู่ภาคไหน บาง คือบางเขตอะที่มันติดกับอะไรนครสวรรค์อะมันจะอยู่มันอยู่ทางภาคกลางแต่ว่าถ้าขึ้นไปทางโน้นมันจะอยู่ภาคเหนือตอนล่างถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออแต่ผมดูในไปดูในประเทศนะเขาว่ามันอยู่ภาคอยู่ภาคกลางผมก็เลยงง เออเนี่ยนี่ชัยนาทเห็นไหมครับมันออกเลขห้าเก้าสามสี่สอง ผมเนี่ยนี่คือสรุปทางภาคกลางนะ เลขสามมาดีครับ มาห้าครั้งเลขสองเลขห้ามาสี่ครั้งก็มาจากตรงนี้พี่ เลขหนึ่งเลขแปดเลขสามเนี่ยมาสามครั้งก็มาจากตรงนี้เลขศูนย์เลขสี่เลขเจ็ดมาสองครั้งมาจากตรงนี้เหมือนกันเลขหกก็มาจากตรงนี้ออกแค่หกสามพี่เก็บไว้ดูได้เลยไม่แน่อาจจะออกในนี้ผมว่านะ เพราะพี่จำได้ไหมสัญจรที่ ที่ไหนนะ สัญจรที่บึงกาฬน่ะเออ ที่ผมฟันให้พี่น่ะเลขสองแล้วผมเคาะให้พี่สองศูนย์น่ะ ก็ผมเนี่ยไปไปหาข้อมูลสถิติตรงนี้มานี่แหละเออ ผมไปหาข้อมูลสถิติตรงนี้แหละมาให้พี่ ที่มันออกที่ สัญจรที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ที่บึงกาฬเดี๋ยวผมหาให้พี่ดูแป๊บหนึ่ง ก็ตรงนี้แหละครับผมไปหาข้อมูลมาให้พี่ดู มันมันมันออกเดือนไหนนะแป๊บหนึ่งนะ มันออกสามห้าห้าสองสองศูนย์รอบนั้นนะมันออกวันที่ วันที่หนึ่งมิถุนาเออเดี๋ยวผมหาให้พี่ดูแป๊บหนึ่ง ผมบอกแล้วอะไรที่ผมไม่ผมไม่แบบไม่มองเหมือนชาวบ้านเลยนะจริงๆผมชอบ ผมไปหาค้นของผมมาจนได้เลยพี่ <laughs> ผมบอกแล้ววันผมไม่ คือผมไม่ได้ คือถ้าว่างผมก็จะไปหานั่งแต่นั่งทำเลขหวยไทยแหละเพราะผมชอบหวยไทยมากนี่เห็นไหม เนี่ยที่ผมได้สองศูนย์เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับนี่สองศูนย์เนี่ย มันออกชัยภูมิเนี่ยแล้วพอว่าบึงกาฬมันออกสามห้าสองสองศูนย์นี่ไงสองศูนย์เต็มเต็มข้อเต็มเต็มเนี่ยเต็มเต็มเน้นเน้นเลยเห็นไหม แต่ผมยังมั่นใจนะพี่ผมไปบอกพี่นะพรุ่งนี้นะเลขสันพรุ่งนี้นะ สัญจร กำแพงเพชร สี่ ห้าแล้วก็หกโผล่ให้พี่เห็นแน่นอนผมมั่นใจ ไม่ใช่แปดไม่ใช่เก้า พรุ่งนี้ผมว่าไม่มีแปด ไม่มีแปดครับสูตรผมไม่มีแปดพรุ่งนี้ไม่มีแปดสัญจรกำแพงเพชรจะไม่มีเลขแปด ถ้ามีก็ตัวใครตัวมันนะแต่ผมว่าไม่มีแปด แต่ก็สูตรใครสูตรมันนะพี่ชอบพี่ก็ซื้อแปดไปแต่ ส่วนสัญจรกำแพงเพชรไม่มีแปดแต่พรุ่งนี้จะเด่นสี่เด่นห้าและก็เด่นหกสามตัวนี้แหละมาให้พี่เห็นหนึ่งตัว มาให้พี่เห็นหนึ่งตัวแน่นอนผมถึงบอกพี่ไงว่า เนี่ยชุดเนี้ยพี่จับตาดีๆเลย สี่ห้าแล้วก็หกครับแต่ผมคอยพี่ตัวเดียวเลยเลขห้าครับผมยังไม่เปลี่ยนใจนะเออผมยังคอยพี่เลขห้านะ ห้าห้าแล้วก็ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกเนี่ยห้าเนี่ยผมคอยพี่สี่ตัวห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกส่วนเลขที่ผมชอบ ให้พี่ไปซื้อลอตเตอรี่ตั้งนานตั้งแต่วันที่สิบ สิบเจ็ดหรือสิบแปดอ่ะห้าห้ากับหกสี่ พี่ไปซื้ออย่างแต่หกสี่นะผมเห็นดัง ดังมากเลย ผมก็กลัวเหมือนกันมัน ยิ่งดังนี่ยิ่งจะไม่มันรู้ไม่รู้ว่าเราจะออกหรือเปล่าแต่ว่า ดังมากเลยครับไม่รู้เป็นเลขอะไรด้วยหกสี่เนี่ยผมเห็นขึ้นแผงของของแม่จำเนียนด้วย นี่สี่หกหกสี่แล้วก็ห้าห้านี่ผมให้พี่ไปซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่วันที่สิบแปด สี่ห้าหกมาหนึ่งตัวพี่ผมมั่นใจพวกนี้ไม่ใช่แปดแล้วก็ไม่ใช่เก้า ผมว่าไม่มีแปดพวกเนี้ย ไม่มีแปดแต่ผมคิดว่ามีห้า ห้ามาแน่นอนห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก <coughs> ผมให้สี่คู่ นี่ที่ผมให้ไปก่อนหน้า นั่นแหละผมถึงบอกพี่ไงพี่ผมจะบอกพี่นะพรุ่งนี้นะคือไม่แน่นะครับสี่ห้าห้าสี่เนี่ยเลขอาจจะลงล่างหรืออาจจะออกข้างบนอีกก็ได้เพราะเมื่อกี้ผมเปิดสถิติให้พี่ดูแล้วเลขสัญจรนะ แล้วตอนนี้พี่เห็นนะว่าเลขเลขรัฐบาลไทยนะครับ มันไหลพี่น้องนะเออมันไหลพี่น้องมานะครับมันออกพี่น้องมาทั้งหมดสองรอบแล้ว แต่รอบวันจันทร์เนี่ยผมว่ามีโอกาสเบิ้ลเหมือนกันถ้ามันเบิ้ลนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเบิ้ลห้าห้า สามสามแล้วก็หกหก สามตัว ไม่แน่อาจจะออกสามสามนะครับเพราะว่า เลขซีเกมใช่ไหมวันเดือนธันวาเนี่ยที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ย ไม่แน่นะครับ แต่วันจันทร์นี่ผมยัง ผมชอบแค่สามตัวนี่แหละพี่เบิ้ลเบิ้ลสามสาม เบิ้ลห้าห้าเบิ้ลหกหก แถมอีกตัวหนึ่งเบิ้ลสองสอง แต่ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ออกข้อมูลทางกำแพงเพชรหรอกเลขน่าจะ น่าจะออกตามใจฉันน่ะ เพราะมันออกไปแล้วครับเป็นไปไม่ได้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะออกข้อมูลทางกำแพงเพชรอีก เอออันนี้อันนี้ความคิดผมนะแต่ก็พี่ก็ใช้วิจารณญาณกันเพราะว่ามันออกแล้ว ผมหาข้อมูลมาให้พี่แล้วครับที่ตอนนั้นน่ะเนี่ยผมเอาให้พี่ดู มันออกไปแล้วก็วันที่ผมมานั่งวิเคราะห์ก่อนขึ้นมาหอนี่แหละรอบที่แล้ว คนก็ได้กับผมเยอะแยะสามเจ็ดกับสี่ห้าที่ผมนั่งวิเคราะห์แล้วบังเอิญไปตรงกับสามผม ผมว่าไม่มาไม่มันไม่น่าออกแล้วล่ะเพราะว่ามันออกไปบนล่างแล้วไม่ไม่น่าจะมาแล้ว น่าจะมาตามใจฉันเหมือนรอบจังหวัดตราดน่ะออกสามหนึ่งมานะ หรือว่าจะออกเลขเดิมพี่ <laughs> สามหนึ่ง ตัวใครตัวมันนะ พี่ไม่ผ่านรอบที่แล้วอ่ะไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านสูตรนี้หลุดแต่ว่ารอบนี้คิดว่าน่าจะเข้าเพราะมันหลุดไปแล้ว รอบที่แล้วนะโคตรมั่นอกมั่นใจที่จับคู่ให้พี่สามคู่ไง สามแปดสามเก้าสามศูนย์น่ะมันดันออกสามแค่แรกออกสามเจ็ดหลุดหลุดก็คือหลุด แต่รอบเนี้ย มันตรงกันเห็นไหมครับบนน่ะมีห้ามีหกมีเจ็ดผมว่ามาแน่นอนแต่จะจับคู่ตัวไหน เนี่ยพี่ดูไว้ดีๆนะห้าหกแล้วก็เจ็ดพี่ไปจับคู่เองนะ ห้าหกเจ็ดเนี่ยเอาไปจับคู่เอาเอง เอาไปจับคู่เอาเองครับ ห้าหกสองสวยนะ เนี่ยห้าหกเจ็ดเนี่ยพี่เพราะว่ารอบที่แล้วมันหลุดถ้ามันหลุดแบบเนี้ยแสดงว่าพรุ่งนี้มันเดินแน่นอนแต่จะมาบนมาล่าง ห้าหกเจ็ด นี่เป็นสูตรห้าหกเจ็ด แล้วก็อันนี้ชุด นี่ นี่คือชุดพี่ ชอบเลขนี้นะก็จัดไว้เลยนะสามสองเนี่ยครับไม่รู้อ่ะผมมันโดนใจผมมากเลยสำหรับเลขสามสองนี่ห้าห้าเนี่ยห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกสี่เนี่ยแล้วก็แล้วนี่สามตัวนะครับ สี่ห้าสามสี่ห้าหกแล้วก็ห้าแปดสามเราเคยแตกสามตัวมาแล้ว อ่ะผมจะให้พี่ พิจารณาตรงเนี้ยเออผมว่ามันน่าจะมาในเลขในนี้ไหมพวกเนี้ยเออ ไม่แน่นะครับอาจจะวนอยู่ในนี้ก็ได้ เออ นี่คือพี่ดูตรงนี้พี่ดูล่าสุดนี่ชัยนาทมันออกห้าเก้าสามสี่สองปี วันที่หนึ่งมิถุนา เออ อันนี้สุโขทัยก็คือปีหกศูนย์เป็นออกศูนย์ศูนย์ห้าสามสาม แล้วอันนี้จะเป็นสถิติสิบห้าปีที่ผมหาไหมพี่ ผมว่าถามว่าเก้ามีไหมถ้าถ้าผมดูจากสูตรของผมนะ ไม่เด่น นี่นี่เนี่ยสีนี้เลยพี่ ผมก็ยังชอบเหมือนเดิมห้าห้าแล้วก็หกสี่แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือไม่เคยเปลี่ยนใจนะครับ ตัวนี้ รักมากเลยนะสามสองเนี่ย พวกนี้เลขน่าจะวนๆถ้ามันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกแบบไหนแต่ผมชอบเลขห้าไปแล้วอะชอบมากๆเลยชอบเลขห้าครับพี่ เออนี่ชุดนี้นะแล้วก็ จะมี เลขทูปนี้นี่นี่ ถ้าพี่บอกอุ้ยกลัวกลับหัวอ่ะพี่ก็กลับเองนะครับ <laughs> เพราะผมอะไรดวงใครดวงมันอันนี้ก็คือเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับแต่ส่วนจริงๆนะมันก็คืออยู่ในนี้ เอออยู่ในนี้แล้วก็วัดใจก็จะมีแค่สี่ตัวก็จะอยู่ตรงนี้ เออ อันนี้ก็ดึงมาให้พี่ก็คือในชุดผมใบ้ผมไปให้พี่หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมให้พี่ก่อนเพื่อนเลยชุดเนี้ย สี่หกแล้วก็ห้าห้าเนี่ยแล้วผมก็เอามาใส่ไว้ในนี้เออ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตก อันนี้เป็นนี่นี่อันนี้ก็ดูไว้ได้นะครับดูว่า เผื่อพี่บอกว่าโอ้ยชอบเลขสองเลขสามอ่ะพี่เป็นไกด์ไลน์เนี่ยพี่ก็ดูว่าเอ้ยมันออกตัวไหนไปแล้วบ้างมันมาตัวไหนแล้วเนี่ยมันออกตัวไหนเห็นไหมพี่ อย่างที่ผมบอกมันจะออกเลขวนเนี่ยบางรอบมันออกวนไปวนมาเห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็น่าสนใจผมบอกเลย น่าสนใจมากเลยสำหรับตรงเนี้ย ขอให้มาสามตัวเลยก็ได้ยิ่งดีสี่ห้าหกเนี่ย แต่สัญจรสามตัวจับยากนะพี่นะขอให้เอาสองตัวให้ผ่านก่อน <laughs> ก็ขอให้โชคดีแล้วกันอ่ะ ส่วนลอตเตอรี่นะซื้อมันจากวัดเขาช่องลม กำลังข้องใจปากกาอยู่ว่าแม่นเอามาหลอกขายผมจริงซื้อมาตั้ง อันเก่า ผมไปเที่ยวแพแล้วลนอยู่ลานปูแล้ววัดปิด ผมซื้อแม่ง อ่ะนี่ให้ดูนะอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนวะ จำไม่ได้ ผมเฮ็ดเวียกหลายเพราะผมลืมว่าผมซื้อที่ใส่ อาจารย์ หนูเท่าไหร่สามสาม สามสาม ขอตัวนอนก่อนไปนอนได้เลย นี่ลอตเตอรี่ซื้อมาจากวัดเขาช่องลม โอ้ยจังหวะนั้นน่ะใครเป็นแบบผมนะพี่ก็เสียเฟลอ่ะเราแต่งตัวไปสุภาพเรียบร้อยอ่ะแค่เราไม่ถอดรองเท้าอ่ะก็กูเห็นคนผมเห็นคนอื่นไม่ถอดรองเท้าไง เออ เมื่อกี้ผมค้างไว้ใช่ไหมเลขปิงปองวัดเขาช่องลมอ่ะศูนย์ห้าห้า เลขทูปกำกึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สามแล้วแต่ไผ่ดวงไผ่ดวงมันส่วนเลขฝันนี่อย่าลืมนำหนึ่งสามแปดเออ หนึ่งสามแปดครับ มันเห็นไหมถ้าตรงกับเลขทูปวัดเขาช่องลมก็ตรงแค่หนึ่งแปดตัวเดียว ผมเฟลหลุดเลยเมื่อวานนี้อีหยังวะคนอื่นใส่ไปบดามาดาดาเพ่งเล็งมาแต่ผมผมก็ทายเลย ผมก็คนไทยคือกันว่าแม่นคนว่าแม่นคน บ่แม่นคนต่างด้าวไหมเออ เขาก็ฮู้ได้ว่ากาลเทศะเป็นยังไง มาด่าผมว่าไม่มีให้มันสำรวมหน่อยเอามาด่าผมมาด่าผมสื่อปัญญาอ่อน ซื้อวัดเขาช่องลมเนี่ย โอเคไปนอนพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ได้นอนหรอกผมว่าไปดูสำนักอื่นไป อย่าตามหลายสำนักนะบอกเลยนะถ้าเชื่อผมคิดว่าเลขผมเข้าพี่ตามผมสำนักเดียวพอ ตามใครตามคนคนไหนเคยได้ก็ไปตามคนนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าพี่ตามคนนั้นเออสมมติว่าพี่ตามผม แล้วพี่ ได้พี่ก็ตามผมอีกแต่ถ้าพี่ตามผมมาหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบไม่เคยได้อ่ะพี่ไปตามสำนักอื่นได้ จริง แต่ผมเชื่อมันไม่เกี่ยวกันอ่ะมัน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 อยู่ที่ดวงของแบบเนี้ยบางบางทีน่ะบอกเลขไปเขาไม่ชอบผมถึงบอกคนเราเขาชอบไม่เลขไม่เหมือนกัน เราชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วพี่โอเคแยกย้ายพักผ่อนนอนวันนี้ก็เป็นความรู้ให้พี่ได้ดีนะ